ชุดหุ่นยนต์ตัดชิ้นงาน Plasma Cutting Robot อีกหนึ่งทางเลือกให้กับชุดหุ่นยนต์ของทาง โอ ที ซี เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ OTC DAIHEN Asia เรามีอีกหนึ่งสินค้าดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Plasma Cutting Robot นอกจากชุดงานเชื่อมที่เป็นหลักของทาง โอ ที ซี แล้ว ทางเรายังมีอีกหนึ่งออปชันทางเลือกให้กับชุดหุ่นยนต์ของทาง โอ ที ซี คือชุดตัดชิ้นงาน หรือ Plasma Cutting Robot ในที่นี้จะเป็นชุดการทำงานของหุ่นยนต์อุตสาหกรรมของ โอ ที ซี รุ่น เอฟ ดี จี สาม กับเครื่องเชื่อมรุ่น ดี หนึ่งหมื่นสองพัน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการตัดแบบ Air Cutting สามารถตัดชิ้นงานขนาด สิบหก มิลลิเมตร ได้ยาวถึง สองร้อย เซนติเมตร ต่อ หนึ่ง นาที ใช้งานง่าย เพียงแค่กำหนดตำแหน่งการตัดไว้เท่านั้น ชุดทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ และเครื่องเชื่อมก็จะตัดชิ้นงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ Plasma Cutting Robot
หากท่านสนใจสินค้า หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อ OTC DAIHEN Asia ได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ